พูดถึงเชียงใหม่ เมื่อวานนี้ คือตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับ น้ำตรีสั่งการแล้วหลังจากมีการประกาศเขตภัยพิบัติเป็นบางตำบลในบางอำเภอ ไม่ใช่ประกาศทั้งจังหวัด ผู้ว่าเนี่ยประกาศเขตภัยพิบัติเพื่อจะเข้าไปเยียวยาช่วยเหลือประชาชนเพราะการประกาศไม่ได้ทำให้ฝุ่นลด
ค่ะ
ประกาศแปลว่าคนเดือดร้อนมากต้องเข้าไปช่วย เป็นบางตำบลในห้าอำเภอที่เราแจ้งข่าวไปเนี่ยท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ที่น่าสนใจก็คือว่านี่ ในส่วนเดี๋ยวผมอ่านตรงนี้สักนิดหนึ่ง นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินสั่งการลงไป เดี๋ยววันนี้คาดว่าจะหลังประชุมคณะรัฐมนตรี รัฐมนตรีสาธารณสุขชลน่านศรีแก้วต้องลงไปนะ ขึ้นไปสิ รัฐมนตรีมหาดไทยอนุทินชาญวีรกูลต้องขึ้นไป คุณเศรษฐาโพสต์ว่ายังไง
รัฐบาลไม่นิ่งนอนใจเรื่องฝุ่น พยายามอย่างเต็มที่ทุกมิติเพื่อแก้ไขปัญหาให้เร็วและยั่งยืนที่สุด ผมทราบดีถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มุ่งมั่นแก้ไขปัญหาอย่างรอบด้าน ผมได้ขอให้รัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขและรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
อืม
ไปช่วยบริหารสถานการณ์และสนับสนุนการให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ตามที่จังหวัดได้ออกมาตรการทางสาธารณสุข
อืม
จังหวัดเชียงใหม่ในภาวะที่ พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐาน มาตรการด้านสุขภาพจังหวัดได้เตรียมการเรื่องห้องปลอดฝุ่นจัดหาหน้ากากอนามัยผมได้เน้นย้ำเรื่องดูแลกลุ่มเปราะบางเป็นพิเศษและให้วางมาตรการตรวจความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปอดด้วย
มะเร็งปอดซึ่งมีข้อมูลยืนว่ามันสัมพันธ์กันเนี่ย
ค่ะส่วนเรื่องไฟป่าทางเชียงใหม่ได้ใช้ทุกมาตรการป้องกันการเผาป่าและไฟป่าใช้เครื่องบินฝนหลวงบรรเทาสถานการณ์ใช้มาตรการด้านอาชีพและตั้งรางวัลนำจับผู้เผาป่าแต่ก็ยังพบการเผาเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปดำเนินการดับไฟอย่างเร็วที่สุดแต่ยังมีปัญหาการเผาจากประเทศเพื่อนบ้าน
และ ทำให้
อำเภอชายแดนมีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า สูงมาก
แล้วคุณเศรษฐาทวีสินก็บอกว่า
นี่คือปัญหาระดับชาติที่รัฐบาลต้องขอความร่วมมือกับทุกภาคส่วนรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน
นายกรัฐมนตรีเศรษฐาเมื่อวานอยู่ที่นครศรีธรรมราช ให้สัมภาษณ์ช่วงหนึ่งบอกนะครับว่าการประกาศเขตภัยพิบัติที่เกิดจากไฟป่าในห้าอำเภอ ได้คุยกับปลัดกระทรวงทรัพย์เมื่อวันที่เจ็ด พบว่ามีจุดความร้อนกว่า เก้าพัน จุดที่เมียนมาคือเมียนมาเนี่ยจุดความร้อนเยอะจริงๆสาธารณสุขมีการแจกหน้ากากอนามัยในพื้นที่ และเมื่อวันนี้ เมื่อวานนี้เสียช่วงเช้า
ค่ะ
ยังพบกว่า เจ็ดพัน จุด อย่างที่บอกไปเนี่ยนะ วันที่เก้าคือวันนี้รัฐมนตรีสาธารณสุขกับรัฐมนตรีมหาดไทยจะลงพื้นที่ไปดูด้วยตัวเอง แล้วก็บอกนะครับทุกผู้ชมว่า ตอนนี้กำลังช่วยกันอย่างเต็มที่ทุกภาคส่วน ขณะที่โฆษกรัฐบาลคุณชัยวัชรงค์มีออกตัวหน่อยว่า มันมีข้อมูลชัดว่ามันมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ในปัจจุบันเนี่ยสาเหตุหลักมาจากฝุ่นควันข้ามพรมแดนค่ะท่านโฆษกรัฐบาลบอกอย่างนั้นนะคะ
อืม
ผู้ว่าเชียงใหม่ก็เลยตัดสินใจดำเนินการตามขั้นตอนแผนการจัดการปัญหาวิกฤตมลภาวะทางอากาศด้วยการประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยและเขตให้ความช่วยเหลือ
อืม
ห้าอำเภอมุ่งเป้าไปที่พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงในบางตำบลในห้าอำเภอ
ซึ่งห้าอำเภอเนี่ยมันก็จะเป็นอำเภอที่ติดกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้านนั่นเอง
ใช่ค่ะจะได้เร่งเปิดทางให้ความช่วยเหลือด้านสาธารณสุขนะคะ
ขณะที่เมื่อวานนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรประชุมร่วมกับคณะดีคณบดีคณะแพทย์มช ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่สสจเชียงใหม่ นายกอบจเชียงใหม่ปภเชียงใหม่ อันนี้เป็นประเด็นเกี่ยวกับ การรับมือเรื่องสุขภาพ ผู้ว่ายอมรับว่าเดือนเมษาเนี่ยการเผามันไม่ลดเลย
โดยเฉพาะวันที่สองวันที่สามเมษาค่ะฮอตสปอตพุ่งแต่ ห้าร้อยหกสิบเอ็ดจุด ห้าร้อยหกสิบห้า จุดต่อวัน
ซึ่งเจ้าหน้าที่พยายามจะตอบโต้สถานการณ์ด้วยการดับไฟให้ได้ในหนึ่งวันหรือเร็วที่สุดซึ่งสามารถทำได้
แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ยกเว้นประเทศเพื่อนบ้าน
ช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดเมษาพบการเผาสูงเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดพัน ถึง เก้าพัน จุดค่ะ
นั่นทำให้ห้าอำเภอชายแดนอย่างที่บอก
มีค่าฝุ่นสูงเป็นอันดับต้นๆ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเชียงใหม่ก็ประกาศมาตรการห้องลดฝุ่นแจกหน้ากากอนามัย ขณะเดียวกันท่านผู้ชมฮะ ท่านเดี๋ยวผมดูชื่อคณบดีคณะแพทย์มช ศาสตราจารย์นายแพทย์บรรณกิจบอก ประเด็นสำคัญก็คือขณะนี้ ปัจจัยที่เห็นชัดเจนก็คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปเลย
รวมทั้งมันไปเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมด้วยนะคะทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบและเปลี่ยนเป็นสารพิษและเกิดมะเร็งปอดได้
ขณะที่ช่วง พี เอ็ม สองจุดห้า สูงเนี่ยโรคหัวใจเพิ่มมากขึ้น
สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากข้อมูลเปรียบเทียบระหว่างปีหกหกกับปีหกเจ็ดของโรงพยาบาลสวนดอกนะคะ
รวมถึงโรคคุกคาม
เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าไม่ว่าจะเป็นระบบหายใจหัวใจผิวหนังอักเสบผื่นคันแล้วก็อื่นๆ
นี่ฮะท่านผู้ชม ทั้งนี้ทั้งนั้น โดยสรุปเนี่ยเมื่อวานนี้ ที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชม นายกอบจเชียงใหม่ คุณพิชัยเลิศพงศ์อดีศรบอกเลยนะฮะว่าได้จัดหาหน้ากากอนามัยมาแจกประชาชนคนเชียงใหม่เพิ่มขึ้นเป็นสามล้านชิ้นแล้ว
ปีที่ผ่านมาเนี่ยแจกไป หนึ่งล้านหกแสนชิ้นนะคะ
ขณะที่ท่านผู้ชม วันที่เก้าคือวันนี้
จะ Big Cleaning Day ทั้งเมืองทำความสะอาดค่ะเพื่อที่จะเตรียมเทศกาลสงกรานต์
สงกรานต์แต่อยู่ในช่วงของความร่วมมือ work from home นี่เป็นวิกฤตสองด้านเลยของเชียงใหม่
ค่ะ
เรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอ่าแล้วก็รวมถึงเรื่องมลพิษถูกไหม และช่วงหนึ่ง ที่เปิดให้สื่อซักถามเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม มีความดุเดือดเกิดขึ้น คุณพี่มาหน่อย นางสาวจิตนาผู้สื่อข่าวมติชนประจำจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งถือเป็นสื่ออาวุโส
ควรจะทำแบบสม่ำเสมอ
ตั้งคำถาม เรื่องความพยายามจะปกปิดข้อมูลสถานการณ์และปัญหาเรื่องมลพิษหมอกควันและไฟป่าของหน่วยราชการที่เชียงใหม่
ให้ประชาชนได้เรียนรู้ ตระหนัก แล้วก็ป้องกันตัวเองจากปัญหาที่มันเกิด
แล้วก็ต่อว่าไปที่หน่วยงานของรัฐ
ก็คือไฟป่าและ ความที่เกิด
สร้างความแตกแยกให้กับสื่อในพื้นที่
ณปัจจุบันนี้เรายังเห็น
โดยอ้างว่าสื่อนำเสนอข่าวไม่จริง
การสื่อสารที่
เสนอข่าวเฟกเดียว
สร้างความแตกแยก
เลยตั้งคำถามว่ามันจะไม่จริงได้ยังไง
จากหน่วยงานภาครัฐ
ไม่เห็นเลยดอยสุเทพ
บอกให้สื่อมวลชนนำเสนอข่าวอย่างสร้างสรรค์
หมอกควันไฟป่าบดบังมานานหลายเดือนแล้ว คนเชียงใหม่อยู่ในพื้นที่ต้องสวมหน้ากากอนามัยใช้ชีวิตอยู่กับความเสี่ยง
เราก็สร้างสรรค์ เพื่อเตือนประชาชน
ยังเป็นข่าวไม่จริงอีกเหรอ
อืม
ขณะเดียวกัน มีการพุ่งเป้าไปที่สื่อส่วนตัวผู้ว่าสร้างภาพว่าเชียงใหม่ดีอากาศสดใส
พยายามสื่อสารการช่วยเหลือประชาชน สื่อสารว่ามีผู้ป่วยเพิ่ม
เชิญชวนให้คนมาเที่ยวเชียงใหม่เยอะๆทั้งๆที่สถานการณ์มันวิกฤตนะคะ
แล้วก็พูดแรงมากเลยบอกความจริง
ไม่ใช่โกหกไปวันๆต้องบอกว่าปีนี้อากาศไม่ดีมาเที่ยวได้อย่างไรแบบไหนที่จะป้องกันตัวเอง
นี่แล้วสุดท้ายอยากจะบอกว่าดูแลประชาชนในพื้นที่ก่อนจะให้ช่วยกันต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความสดใส ขณะที่ผู้ว่านิรัตน์เป็นยังไง
ท่านก็โต้กลับด้วยน้ำเสียงขุ่นเคืองเล็กน้อยอะค่ะประมาณว่าใครบอกว่าใครไปโกหกคุณ
อยู่ในนั้นเป็นเรื่องเป็นราว
ให้สื่อมวลชนนำเสนอข่าวอย่างสร้างสรรค์ เราก็สร้างสรรค์กันทุกวันนะคะเพื่อเตือนประชาชนต้องขอบคุณคณะแพทย์ด้วยซ้ำไปที่ เขาพยายามสื่อสารการช่วยเหลือประชาชน สื่อสารว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจริงเยอะมากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงนายแพทย์รังสฤษดิ์ซึ่งดูแลทางด้านหัวใจท่านออกมาประชดประชันว่าให้เราหยุดหายใจกันเพราะท่านทนไม่ไหวแล้วฝุ่นหนาขนาดนี้ขาวขนาดนี้มองไม่เห็นแม้กระทั่งดอยสุเทพ คุณยังออกมาบอกว่าวันนี้เชียงใหม่อากาศดีคุณใช้อะไรคิดเหรอ การสื่อสารมันต้องตรงไปตรงมาไม่ใช่โกหกไปวันๆนึงเพราะไม่อย่างนั้นคนเหนือก็จะตายเพราะฝุ่น เรากำลังจะมีพรบสะอาดแต่ถามว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่เถียงกันอยู่ในสภายังไม่จบหมอแต่ละคนที่ออกมาพูดเนี่ยบางท่านก็พูดจริงบางท่านก็พูดแบบกระแนะกระแหนหรือบางท่านก็หมกเม็ดข้อมูลไว้ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอกถ้าเราไม่พูดความจริงนะคะไม่ใช่เดินเปิดหน้ากากขี่จักรยานหรือเที่ยวเดินไปบอกใครต่อใครว่าเชียงใหม่สะอาดนักท่องเที่ยวมาเขาก็มาแล้วเราก็ต้องบอกเขาว่าให้เขาระวัง ไม่ใช่ไปโกหกเขาว่าอากาศเชียงใหม่ดีแล้วให้รีบมามันไม่ใช่ คือเราต้องพูดความจริงกันอะไม่ใช่โกหกกันไปวันๆอะขอบคุณมากเลยค่ะ
ใครโกหกคุณใครโกหกคุณที่ถามเนี่ยถามผมหรือถามใคร
ดิฉันถามหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยนี่แหละค่ะ
อ่าอย่างนี้นะ
ถามว่าผู้ป่วยจำนวนเยอะก็ต้องบอกว่าจำนวนเยอะ
อ่าพอละพอละเดี๋ยวเดี๋ยวจะตอบให้ เดี๋ยว
อากาศไม่ดีเราก็ต้องบอกว่ามันไม่ดีค่ะ
ในที่ประชุมคณะกรรมการ ฝุ่นควันไฟป่าเนี่ยมีสื่อมวลชนอยู่นะทุกคนมีข้อมูลที่เอาไปเขียนข่าวได้เองเลย ไม่มีใครบังคับใครให้ได้หรอกว่าจะต้องบอกให้ไปเขียนข่าวในทาง อะไรนะโลกสวยอะไรเงี้ยก็เสนอข่าวทุกวันตรงบ้างเท็จบ้างผมก็ไม่ได้ว่าอะไรมันก็เป็นสีสันของสื่อมวลชนไม่มีใครไปบังคับให้ใครเขียนอะไรได้หรอกนะฮะ
ตรงไหนเท็จครับท่าน ที่ท่านบอกว่าตรงไหนเท็จครับ
อะไรนะ ไม่รู้ก็บอกว่าใครอยากเขียนอะไรก็เขียนตามอิสระไงผมไม่เคยไปบังคับให้ใครเขียนไม่ว่าจะจริงหรือเท็จอะไรเงี้ยอ้าวหน่วยงานรับความห่วงใยของท่านสื่อมวลชนไปนะก็พูดให้ตรงมากกว่านี้อีกนะโอเคอ่ะ
ในภาวะความเสี่ยงการสื่อสารสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าไม่มีวิกฤตวันนี้ท่านก็ไม่มานั่งที่นี่ สื่อตกเป็นจำเลยทุกครั้งว่าสื่อสารไม่ได้ช่วยหรืออะไรก็ตาม มักจะเป็นจำเลยอยู่เสมอ พวกผมพร้อมทำหน้าที่เพราะเป็นบ้านเกิด และสื่อสารในสิ่งที่ดีถูกต้องหลายหน่วยงานให้ข้อมูลที่ดีฟังผมให้จบกับพระธรรมครับ
ดีแล้ว
ผมก็อยากให้ท่านผู้ว่าเนี่ยมองการสื่อสารในเชิงวิกฤตเนี่ยให้มันสร้างสรรค์ เราต้องช่วยกันยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเกิดมิติของความร่วมมือที่ดี เราไม่ได้มาสู้มาเอาชนะค้าคานกัน อันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าภาวะการสื่อสารในภาวะวิกฤตจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านต้องทบทวน พวกผมพร้อมให้ความร่วมมือ
มีความดุเดือดเกิดขึ้นท่านผู้ชม